เรียนก็เห็นอีรอบแรกตัดสินไปแล้วเออคุณบุญทรงก็ก็รับกรรมไปแล้วทำไมยังจะต้องมาถึงอดีตนายกยิ่งลักษณ์ล่ะคะ
คือ ฝั่งคุณยิ่งลักษณ์เขาพยายามจะสู้ว่าเรื่องนี้ไม่ควรถึงคุณยิ่งลักษณ์นะครับเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์เป็นนายก
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับส่วนเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติ
นั่นก็แสดงว่ากำลังจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเป็นผู้ทุจริตเหรอคะ
ใช่ครับแล้วนายกไม่เกี่ยวอันนั้นคือข้อโต้แย้งของฝั่งคุณยิ่งลักษณ์นะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราฟังคำวินิจฉัยของศาลเมื่อวานนี้ศาลก็ไม่ได้รับเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อไม่เห็นมีพูดเรื่องนี้เลยเนาะ
ไม่มีไม่มีครับผมคิดว่าผมคิดว่าศาลไม่ได้รับฟังนะครับเรื่องที่คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าตัวเองเป็นนายกแล้วไม่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งซึ่งเฉพาะส่วนนี้ผมคิดว่ามันก็มีประเด็นนะครับคือฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยเขาก็จะบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดทำแบบนี้อีกหน่อยใครเป็นนายกลูกน้องทำผิดนายกต้องซวยไปหมดเหรออันนี้พูดแบบชาวบ้านนะครับฝั่งซึ่งเขาไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยก็จะสู้แบบนี้ว่าใครเป็นนายกนะครับลูกน้องทำผิดต้องผิดหมดไหมนะครับแต่ผมเนี่ยคิดอย่างนี้นะครับในกรณีนี้ผมคิดว่ากรณีของการทุจริตนะครับกรณีของโครงการ
ค่ะ
จี ทู จี เนี่ยมันเป็นโครงการที่มันมันมีการทุจริตจริงนะครับแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นคนที่เป็นคนสำคัญของรัฐบาลจริงนะครับเป็นเป็นคนระดับรัฐมนตรีเป็นคนระดับเลขาเป็นคนระดับอธิบดีมีมีบุคคลระดับสูงในรัฐบาลจำนวนมากเพราะจะบอกว่าเป็นนายกไม่รู้เรื่องเนี่ยผมว่าพูดยาก
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ